มันบังเอิญว่าฉันไม่มีใครพอเธอดีกับฉันเลยดีใจมากความรักเลยมาเยือน
มันบังเอิญไม่เห็นเธอมีใจดีจริงๆที่ฉันมีเธอเคียงข้าง แต่ฉันก็ไม่มั่นใจ รอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอกว่ารัก
เธอก็ยังไม่บอกเธอก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไร
อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย บอกได้ไหมรีบบอกอาย ก็มันกลัวไม่ทันเธอช่วยคิดเร็ว คงทำได้ มันบังเอิญว่าเห็นเธอมีความดีจริงๆที่ฉันมีเธอเคียงข้าง ตัวฉันเลยวางใจ
มันบังเอิญว่าเห็นกันมานานเธอทำดีกับฉันไม่มีใครเท่า เลยเข้าใจไปว่ารัก รอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอกว่ารัก
เธอก็ยังไม่บอกเธอก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไร อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย บอกได้ไหมรีบบอกอาย ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเร็วๆก็คงทำได้
อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย
บอกได้ไหมรีบบอกรักปอนนะ ก็มันกลัวไม่ทันเธอช่วยคิดเร็วๆอยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที
บอกสักที
รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย บอกได้ไหมรีบบอก ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเร็วๆก็ครบสักที
ปอน วี สี่ และเอม วี สิบสอง ครับ ฟังคอมเมนต์ อ้าว ฟังคอมเมนต์ครับ ฟังพี่ไก่ครับเชิญครับ
ตัดสินยากนะตัดสินยาก สำหรับสำหรับเอมเนี่ย จริงๆแล้วเป็นถ้าถ้าหนูโชว์คนเดียวมันอาจจะดีก็ได้นะครับ แต่ แต่มันมันมีตัวป่วนอยู่ วิ่งผ่านอยู่นะครับ ข้อจุดหนึ่งที่พี่ให้สังเกตอย่างหนึ่งคือว่าเอมเป็นคนตั้งใจ มันจะมีจุด moment ที่บางทีเราเล่นๆอยู่ตอนต้นเปิดมาดีเลยนะแต่พอเข้าโหมดการแสดงปั๊บเราจะมีความตั้งใจสูงไป พี่ไม่ได้แบบหมายความว่าการตั้งใจไม่ดีแต่ว่าการตั้งใจมันต้องมีแบบ มันไม่ได้มาใช้บนเวทีบนเวทีคือการใช้จากข้างในออกมาให้มากที่สุดนะครับ วันนี้ร้องทำได้ดีนะใช้ได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าดี ปอน
ครับ
ปอนเป็น เปิดร้องเปิดได้ดีนะครับก็มี มีเสน่ห์บนเวทีมาก พอๆกับความเพี้ยนบนเวทีของการร้องนะ แต่ว่า ข้อดีอย่างหนึ่งคือมีความเป็นศิลปิน พี่มองตรงจุดนี้ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าทักษะที่คุณมีอ่ะมันไม่ support เพราะฉะนั้นต้องไปฝึกทักษะเพื่อให้มันมันมาทันกับสิ่งที่ตัวตนของคุณมีมากที่สุดนะครับ วันนี้จริงๆแล้วโดยปกติพี่จะให้คนที่ร้องดีชนะแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าปอนทำได้ดีมากก็พี่ให้ปอน
ขอบคุณครับ
คุณเป็ดครับ
ในเรื่องการร้องนะครับ ครูถือว่าคุณภาพค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะคือมันมี ในเรื่องของการ control เสียงเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันอาจจะมีนิดนึงที่ปอนปอนเสียงหนากว่าแต่ด้วยอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติของสรีระละนะครับครูอยากจะชมปอนคือครูไม่รู้ว่าวันนี้ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนี้ปอนคิดอะไรอยู่แต่วันนี้เนี่ยคือสิ่งที่หลายๆคนอยากเห็นปอนแสดงออก ครูครูไม่ได้บอกว่าเป็นการแสดงที่มีคุณภาพดีแต่มันได้อารมณ์นะครับปอนกล้าที่จะใช้เสียงในหลายๆไปอะไรเงี้ยแล้วมีการแสดงออกที่หลุดในบางบางส่วนในในบางจังหวะที่หลุดนะครับน้องเอมจริงๆวันนี้เนี่ยน้องเอมร้องได้ค่อนข้างดีถ้าเทียบกับสิ่งที่ผ่านๆมานะฮะแต่สิ่งที่ครูคิดว่าขาดไปนิดนึงก็คือปอนเนี่ยมันกล้าหลุด แต่เอมนี่เหมือนพอเจอปอนหลุดปุ๊บไปไม่เป็น มันเหมือนแบบเอ๊ะมันอะไรมันมาทำอะไรฉันอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่ง สิ่งนี้ คือคำว่าศิลปินมันต้องการตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นครูจึงให้ ปอนชนะครับ
คุณดูเชิญครับ
ค่ะเอ่อ เอมทำได้ดีนะคะอ่าแล้วก็ปอนก็ทำได้ดีอ่า ปอนเนี่ยมีเสน่ห์มาก ไม่ ไม่ทราบว่าเอ่อป้าแจ๋วเห็นด้วยหรือเปล่าคะ ว่าเขาเขาสามารถอ่าเป็นเป็นเป็นพระเอกได้นะ กล้ากล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแย่งซีน แย่งซีนเอม ใช้พื้นที่บนเวทีได้อย่างมีประโยชน์ ถึงจะรู้ว่าตัวเองมีจุดด้อย เพราะฉะนั้นต้องสร้างจุดเด่นมาเพื่อข่มข่มเอมเขาข่มตลอด ปอนจะไม่ยอมเลยจะใส่ใส่อย่างเดียวเลย ในขณะที่เอมเนี่ยเตรียมตัวมาพื้นฐานแล้วเป็นเป็นมีแบบว่ามีความกล้าแสดงออกมี pattern มีอะไรอยู่ในใจซ้อมมาดี แต่วันนี้ โดนเขาเรียกว่าปอนเขาเรียกว่าฮุกซ้ายฮุกขวาซะจนแบบว่าต้องยอมรับว่าปอนชนะนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ commentator ครับครับ ชอบปอนโหวต วี สี่ ครับ เราชอบเอ็มโหวต วี สิบสอง นะครับ คะแนนตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นอันว่า ทางฝ่ายแดงนะครับ ฝ่ายแดงนำไป สี่ ต่อ สาม นะครับ สี่ ต่อ สาม เพราะฉะนั้นถือว่า We are Young นี่ปิดประตูแพ้ ปิดประตูแพ้นะครับ มีเป็นหน้าที่ของฝ่าย Blue Devil ที่จะต้องตามตีเสมอให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็